お茶会の時間だ。
ลูมเหรอ ลูม39เหรอ ผ่าเลยดิครับสวย สวย
邪魔をするな。
ล่วง <laughs> อย่างเงี้ยล่ะเจอแม่ใหญ่กูโยวัสซาบดีไปรุ่นเมกาดีไปรุ่นรูไปดีรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะ เป็นเกม One Piece ต่อสู้ผจญภัยนะครับมีเล่นในส่วนของ iOS แล้วก็ Android นะครับเกมนี้มันเปิดมานานแล้วเนาะแต่ว่า วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัว Big Mom นะนี่
お茶会の時間だ。
Big Mom โนตริโนก็อันนี้พี่สุ่มมาได้นะท่านผู้ชมนะเราจะเอา Big Mom มาลง PVP สักหน่อยนะครับน้องๆพี่ก็ไม่อยากจะโม้หรอก ไต่แรงไหม เดี๋ยวดูก่อนนี้ มันยังไม่รีรายวันหรอวะคนดู เอาสักหน่อยสักหน่อยไปลงแรงสักหน่อยละกัน แต่คนบอกว่าพี่โกแม่งโหดเกินนะไปลงแรงในโลกพี่แน่นอนครับน้อง นี่กระโปงเขาไม่ลงแรงกันอ้าวโห พี่หมายอะโดนแบน อันไหนแบนวะเนี่ยมันแบนตัวไหนแล้ววะเมื่อกี้นี่ ลืมเลยเอาว่าใครงู มันไม่ใช่ ไอ้นี่ ไงครับ มีลูฟี่หมวกฟางหนูตึงเราอยู่ ลูฟี่เกียร์สี่คนดูตึงๆ อ๋อ ของมีมิกมัมด้วยคนดู กำลังอร่อยเลย มา สวย สวยครับ เอาดิเอาดิ ตายโดน skill แรกกูบอกเลย
邪魔をするな。
เอ็ดล่วง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ปิ้วปิ้วปิ้วสวยช็อต ล่วง <laughs> มาดิมาดิ สวยอุ้ย สวย
お茶会の時間だ。
โดน เฮ้ย เอาดิ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้นี้
トレート。
มาดิมาดิมาดิ ปิ้ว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 สวย ตายบิ๊กมัมเหรอ สวยครับโคตรตึง นี่เดี๋ยวเรียบร้อย <laughs> มาว่ามาว่า สวยจับ บีบช็อตดูด โคตรตึง นี่ดิ สวยช็อต ตายโอ้บิ๊กมัมเราโคตรโหดอีกลูกนึง สวยจวงจวงจวง เอาดิเอาดิ สักกะไรยะล่ะล่วง <laughs> เป็นไงล่ะโดนแม่ใหญ่เราตัวเดียวเก็บเรียบคนดู โหดเกิน เอาว่าเอาว่าโหแม่ใหญ่เราโหดจัดเลยนะคนดูตัวเดียวเลยนะนี่ผมบอกเลย โอ้โห สวยครับพี่ผมลืมกด save เลย save อันนี้เลย เดี๋ยวว่านี่หายนะนี่แรงหาย โอเค มาครับลุยต่อ ใส่แหลงจิ้วๆละกัน เฮ้ยรอบนี้ไม่โดนแมนมาหู แต่เราโดนแมนตัว skill นี่หว่าอย่างงี้ ซาโบเหรอ โอ้โดนแมนเยอะอยู่อ้าวมันโก้ลงมา ไปลุย โอ้โห โอ้ยฟูจิโทระด้วยโอ้โหชิบหายแล้ว ยากอยู่นะคนดูนะผมว่ารอบนี้ เย้ <laughs> นี่อุ้ย สวย โอ้ย skill ไม่ทันคนดูอุ้ยโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยเจอฟูจิโทระ skill มันระยะไกลนะตัวเราใหญ่ด้วยคนดูประเด็นน่ะ สวย ช็อต โคตรตึงสวยแปลงร่างทันพอดีตายฟูจิโทระมึง สับเลย เอาดิเอาดิ จู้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 อุ้ย เฮ้ยอ้าวโหยังโดนอีกเหรอ โอ้โห อ้าววืดมันอันตีวืด บึ้มสวย โอ้ เฮ้ยแพ้ได้ไงวะคนดูเอ้า ไม่ใช่เราแพ้ <laughs> นี่สวย
詰めさせてもらいます。潮目が変わったようで。
สวยครับสับสับสับ
なかなか地獄を見
สวย
あっしは盲目。
โคโท สวย แตก ถึงจะจัดเฮ้ยมีฮอกกับมีฮอกเจอกันรอบนี้ สวยครับเปิดก่อนได้เปรียบอุ้ย นี่ โอ้ เอาดิ สวย เป่ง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 
勝負は預けよう。不器用なやつ遅くなったぞ。
โอ้ โดนแล้วคนดู สวย
そう。
สู้
招いて
นี่ครับสวยเจอสวน ตายมึง เกือบไปแล้วนะ สวยครับ นี่
虫けらの顔など
โอ้
覚えちゃいない。
ว้าเกือบตาย
勝負は預けよう。不器用なやつ。
โอ้โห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  โอ้โห อ้าวอย่างนี้ยังมีรุ่นเลยครับ สวย <laughs> ผมกลัวมันผ่ามาก่อนดิ สวย
虫けらの顔など
โคโวชัยใน
覚えちゃいない。
อุ้ยโหเรียบร้อยครับคนดู สกิดเลือดมันไม่ได้เลยนี่ว่าแชง สวย โอ้ไม่โดนได้ไงวะ โอ้ โอ้อยู่เป็นกันนะเนี่ยเราอ่ะ เฮ้ยไม่โดนอีก โอ้โหไอ้นี่คนแน่นอนเลยนะคนดู คนนะครับปิงร้อยนี่อย่างงี้ สวย skill ปั๊บอุ้ยสไลด์ไม่ทัน เรียบร้อยคนดูปล่อยเมา <laughs> ว้าล่วง อุปกินนี่แม่ใหญ่ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยเราก็โหดอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่คนดู ต่อเลยดิเรา วงวานวงวาน โอ้ยแรงเกือบหายไม่เงย เราจะไต่แรงทีนี่เจอตัวเก่งๆก็ยากอยู่นะครับ ดูอย่างเงี้ย ลูฟี่ก็ได้เราเหลือลูฟี่อยู่ มา let's go โอ้ เจอรอซะด้วย มาเลยครับน้อง นี่ นี่สวย อุ้ย โอ้โหแรงจังวะทำไมมันเข้าแรงแรงดูต่อคนดู ลงบัฟอะไรเนี่ย สวยไฟช็อต อย่าให้แปลงร่างได้นะ
お茶会の時間だ。
รูมเหรอ รูม39เหรอ ผ่าเลยดิครับสวย สวย
邪魔をするな。
ล่วง <laughs> อย่างเงี้ยล่ะเจอแม่ใหญ่กูโคตรตรึง สวยครับช็อต อะไรหรอนี่เป็นไงล่ะ สับเลยชวง มาดิมาดิ ปิ้ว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 สวยครับสับสับสับ
邪魔をするな。
ลง skill สับสับ นี่เดี๋ยวเป็นไงล่ะ โคตรโหดโคตรเท่โคตรตึงอ่ะ สับสับอุ้ย ล่วง เป็นไงล่ะ นี่ เอาดิเอาดิ สวยจับมาครับโอ้โอ้ โอ้โอ้ โดนรีเบคก้าตุ๋ยครับคนดูล่วงเลย มาดิมาดิ เฮ้ยเฮ้ย จับล็อกก่อนครับสวย อืม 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 ปิ้ว เอ้ยสวย skill ต่อครับโอ้ เป็นไงล่ะรีเบคก้าเหรอรีเบคก้าเหรอรีเบคก้าเหรอ มาดิมาดิ สวย ล่วง <laughs> งงงง <laughs> โกนงนอย่าบอกเลยว่าพี่เนี่ยไม่ตรึงนะครับคนดูนะพี่นี่เล่นเกียร์ส่งเกียร์สี่ของลูฟี่นี่ตึงจัดๆเลยนะ เจอกับพี่นี่แบบเตรียมตัวตุยเลยเมื่อกี้เนี่ยนี่น่าเอาบราวแมนมาด้วย โหดอยู่โหดอยู่ <coughs> เฮ้ยมาแล้วว่าเฮ้ย daily quest รายวันนี่ โอเคนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นโหมดอื่นบ้างนะครับหลังจากที่เราไต่นั้นมานะเดี๋ยวผมจะไปเล่นภารกิจเสริมสักหน่อย นี่ผมจะเอาซาโบโนตรึงมานะ มาว่า ปั๊บแบมแบมล่วง ถึงจะจัด
俺の名はサボ。
โอเนวาซาบุ โคทีคือตึง ตามต่อไปครับ มาทำภารกิจเฉยๆนะคุณดูไม่มีอะไรมาก สวยเฮ้ย อันนี้แรงปัดกวาดเราไปไกลอยู่นะนี่คนดู ไหนกันนะอีกอันหนึ่ง นี่ล่องเรือล่องเรือโอเค very good สวยครับพี่ เย้ ได้เลยใช่ไหมโอเคภารกิจมันโอเคแล้วท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะก็ลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำใจใต้คลิปนะวันนี้ผมมาลองเล่นเจ้าตัวบิ๊กมัมให้ดูแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกเลยนะครับท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรตึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย